เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในบทแห่งประวัติศาสตร์และหมอกทมิฬ ตอน Ruination สืบเนื่องจากวิดีโอก่อนนะครับ ที่เรามาพูดถึงการอัปเดตในเรื่องต่างๆ ในช่วงปี 2021 และในวันนี้เองครับ พวกเรานั้นจะมาพูดคุยกันถึง cinematic ใหม่ของ Riot ในนามของ Ruination เราจะมาพูดกันครับว่า detail ต่างๆ ที่ Riot ใส่เข้ามาเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวของ Cinematic นะครับ ผมขอให้ท่านผู้ชมนั้นไปดูประวัติของ Ruined King ก่อน จะไปอ่านเองใน LL Universe ก็ได้ หรือว่าจะดูในคลิปที่ผมขึ้นไว้ตรงมุมขวาบนในตอนนี้ ในคลิปวิดีโอนั้นนะครับ ผมก็ได้สรุปเรื่องราวย่อๆของ Ruined King กับตัวของราชินีเนี่ยไว้แล้ว อยากจะให้ทุกคนนั้นไปรับฟังก่อนนะครับ เพื่อจะได้ตามเรื่องราวของเราเนี่ยทันนะ โอเค แล้วถ้าเกิดคุณนะครับรู้เรื่องราวของ Ruined King มาบ้างแล้ว ผมก็ขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับในการพูดคุยถึงเรื่องราวก่อนที่มันจะมาเป็นแอนิเมชันRuination เนี่ยให้เราได้รับชมกัน ก่อนอื่นครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวละครหลักที่ผมจะมาพูดกันในคลิปนี้มันจะมีตัวละครทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน ซึ่งได้แก่รูเชียน เซนนา เทรช วีเอโกหรือ Ruined King แล้วคนสุดท้ายคือตัวของราชินีครับ โดยที่ทั้ง 5 ตัวนี้นะครับเป็น 5 ตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องใน TimeLine ของเกมนี้เยอะที่สุดแล้ว โดยเริ่มเรื่องราวของ Ruined King นะครับ มันก็จะเป็นตามเรื่องราวที่ผมได้ให้ไปดูในคลิปของผมเลย มันก็คือเรื่องราวที่ Blessed Eye กลายเป็น Shadow Eye นั่นแหละครับ แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ในเดมาเซียนะครับจะมีองค์กรแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Sentinel of Light หรือว่าผู้พิทักษ์แห่งแสงสว่างอะไรประมาณนั้น โดยที่จะมีลูเชียนแล้วก็เซนนาครับอยู่ในองค์กรนั้น อยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ในลัทธินั้น ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ากลุ่มแล้วกัน โดยที่ทั้งสองคนครับก็เป็น Sentinel of Light ที่เรียกว่าเก่งมากเป็นแนวหน้าขององค์กรเลย ซึ่งมันมีวันหนึ่งครับที่ทั้งคู่เนี่ยต้องไปทำภารกิจปราบผีที่ Shadow Eye ในตอนนั้นเองครับที่ทั้งคู่เนี่ยได้เผชิญหน้ากับเทรช ทั้งคู่ก็พยายามต่อสู้ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเซนนาก็โดนเทรชสังหาร แล้วก็วิญญาณของเธอเนี่ยก็ได้ไปอยู่ในตะเกียง หลายปีต่อมาครับลูเชียนที่หนีรอดมาได้เนี่ยก็ได้กลับไปยัง Shadow Eye อีกรอบ เพื่อไปสะสางหนี้แค้นกับเทรชครับ แล้วก็มีความคิดว่าต้องช่วยภรรยาให้ได้ เพราะเขาคิดว่าเซนนาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไง ซึ่งใน cinematic เรื่องนี้นะครับก็สามารถไปดูได้นะครับในเรื่อง The Game ก็จะเป็นตอนที่ลูเชียนนี่กำลังฝ่าฝูงพวกผีดิบเนี่ยไปต่อสู้กับเทรช ในเนื้อเรื่องต่อมานะครับก็คือในแอนิเมชันเปิดตัวของเซนาที่ตอนนะครับตัวของลูเชียนกับเทรชเนี่ยกำลังสู้กันแบบมันมากๆ เพียงแต่ว่าลูเชียนครับเสียท่าไปหน่อยก็ทำให้เทรชเนี่ยเกือบจะสังหารเขาได้สำเร็จ ในวินาทีที่เขากำลังจะสิ้นท่าครับเขาก็ได้ใช้เศษเสี้ยวของปืนอ๋อต้องบอกก่อน ความจริงแล้วลูเชียนกับเซนาเนี่ยมีปืนคนละกระบอกนะครับแต่ว่าหลังจากที่เซนาโดนเทรชสังหารไปเนี่ยลูเชียนก็ได้เอาปืนของเซนามาเป็นปืนคู่กายของตัวเองนั่นเอง ก็เขาก็ได้ใช้ เศษเสี้ยวปืนที่หักนะครับในการทำลายตะเกียงของเทรส จนทำให้ดวงวิญญาณของ Senna ครับถูกปลุกขึ้นมาแล้วก็ได้ออกมายังโลกแห่งกายเนื้ออีกครั้งหนึ่ง นี่คือเรื่องราวใน2 Cinematic ก่อนที่จะเข้าสู่ Ruination นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องถัดจากนี้ครับจะอยู่ใน Short Story ที่มีชื่อว่า Redeem หรือว่าไถ่บาป ซึ่งในเรื่องสั้นนี้นะครับทุกคนก็สามารถไปอ่านได้นะใน LL Universe หรือว่า ในอนาคตก็จะมีคลิปเพียวทอนะครับพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวอยู่พอสมควร แต่เป็นว่าครับจะสรุปสั้นๆเลยก็คือเนื้อเรื่องนี้มันเป็นเนื้อเรื่องภายหลังจากที่ลูเชียนครับได้ลูเชียนกับ Senna นะได้เดินทางออกจาก Shadow Isle แล้วก็ได้กลับมายังแผ่นดินใหญ่อีกรอบหนึ่ง เพียงแต่ว่าหลังจากที่ตัวของ Senna ครับได้ใช้ชีวิตแบบสุขสบายอีกแค่แป๊บเดียว คือตอนนั้นเนี่ยลูเชียนก็อยากจะพักนะครับรวมถึงอยากให้ Senna เนี่ยพักผ่อนด้วยเพราะว่า พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ต่างสู้กันมานานหลายปีนะลูเชียนนี่ก็พยายามจะตามล่าเทสตัวของ Senna นี่ก็อยู่ในตะเกียงหลายปี ตัวของลูเชียนครับก็อยากจะให้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยได้มีเวลาพักผ่อนได้มีเวลาที่แบบเป็นคนปกติไม่ต้องทำหน้าที่ของ Sentinel of Light อะไรประมาณนั้น เพียงแต่ว่าตัวของ Senna ครับกลับไม่ยอม คือในเรื่องสั้นเนี่ยจะมีการบอกว่าเธอนั้นจะได้ยินเสียงในหัวของเธอเนี่ยตลอดเวลา ซึ่งเสียงนั้นเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเสียงที่ พูดคุยกับเธออยู่ตลอดเป็นเสียงที่เหมือนลางสังหรณ์เป็นเสียงที่ถ้าเกิดมันพูดขึ้นมาเนี่ย Senna ก็ยินดีที่จะรับฟังมัน ซึ่งผมจะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับว่าเสียงนั้นน่ะมันเป็นเสียงแบบไหนมันมีเรื่องราวอะไรมั่งเกิดขึ้นยังไงมั่ง แต่เอาเป็นว่าครับผลสรุปแล้วเนี่ยตัวของ Senna กับลูเชียนครับก็ได้ตัดสินใจที่จะไปยังบิลวอเตอร์เนื่องจากเหตุการณ์ Tunneling เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นก่อนกำหนดเวลานั่นเองนี่แหละครับคือเนื้อเรื่องก่อนที่จะเข้า Cinematic Ruination ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่า สำหรับแอนิเมชันของ Ruined King นะครับเปิดตัวมาโดยการที่เรานั้นได้เห็นว่าลูเชียนกับ Senna เนี่ยอยู่ตรงชายฝั่งหรือว่าอยู่ตรงแนวผาของสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งในวินาทีต่อมานะครับตัวของลูเชียนเนี่ยก็ได้โชว์แผนที่ของเราให้กับพวกเราได้เห็น แล้วก็มีการบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยพวกเขาก็จะเดินทางไปถึงมัดทาวแล้ว แล้วมัดทาวเนี่ยอยู่ที่โซนไหนของรูนเทอร่าล่ะดูตามแผนที่เลยครับ ส่วนที่อยู่ที่ผมชี้ให้ตอนนี้นี่คือเมืองมัดทาวนะเป็นเมืองท่าเรือที่น่าจะใกล้กับบิววอเตอร์มากที่สุด คือเอาเป็นว่าตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ครับเกือบจะไปถึงจุดหมายในอย่างบิววอเตอร์แล้ว เพราะในเรื่องสั้นไทยบาปเองนะครับก็มีการพูดว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะไปที่โฮดรีมก่อนก็คือตรงส่วนตะวันออกของพิวโทเวอร์ แล้วค่อยมาเทียบท่าที่มัดทาว คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันต่อกันชัดเจนเลยครับก็คือไทยบาปมาที่ Ruination ตอนนี้พวกเขาใกล้ถึงมัดทาวแล้วและถ้าเกิดถึงมัดทาวปุ๊บเนี่ยก็น่าจะไปที่บิววอเตอร์เลยแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับในตอนที่ Senna เนี่ยกำลังตรวจเช็คอาวุธอยู่เนี่ยเสียงในหัวของเธอครับก็ได้ดังขึ้น ซึ่งเสียงนะครับก็เป็นการบอกว่าหมอกของ Black Mist เนี่ยเข้าใกล้แล้ว Viego กำลังจะมา แล้วพอจบครับนี่มันก็เรียบร้อยเลย Black Mist ครับได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนั้นเองนะครับที่เราจะได้รับรู้จากลูเชียนว่าความจริงแล้วเนี่ยจุดที่พวกเขายืนอยู่เนี่ย Black Mist จาก Harrowing หรือว่าจาก Ruined King เนี่ยมันไม่ควรจะมาถึงได้ ในฉากต่อมานะครับจะเป็นการต่อสู้กันกับพวกปีศาจที่มาจาก Black Mist นะ ซึ่งเพลงที่ใช้ในตอนนั้นนะครับบอกเลยว่าเป็นเพลงที่น่าขนลุกมากๆผมตอนที่ผมดูครั้งแรกนะ reaction แรกก็คือเอ๊ะทำไมรู้สึกเพลงนี้มันคุ้นๆจัง ก็เลยไปลองฟังเพลงเก่าๆของลีกนะครับ สรุปก็คือเพลงนี้เป็นเพลงธีมหลักของ Senna นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีการเล่นโทนให้มันมีความเศร้า มีการเล่นพวกเครื่องสายทำให้พวกเราเนี่ยมีความรู้สึกแบบ feel down ขึ้นไป แล้วก็มีความรู้สึกแบบลึกลับด้วย จบจากฉากนี้นะครับจะเป็นการเปิดตัว Viego หรือว่า Ruined King แล้ว คือผมก็เซอร์ไพรส์นะที่พี่แกนั้นมาหากันอย่างนี้เลย ก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ได้มีการเฉลยว่าสิ่งที่อยู่ในจิตใจของ Senna เนี่ยความจริงแล้วคือตัวของราชินีนั่นเอง ในจุดนี้นะครับผมว่าใครหลายๆคนที่สงสัยในเนื้อเรื่องของ Ruined King เนี่ยน่าจะมีความกระจ่างบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะมีการปะติดปะต่อเนื้อเรื่องเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้มีการเชื่อมโยงเนื้อเรื่องได้มากขึ้นด้วยแต่ผมจะยังไม่พูดในคลิปนี้นะครับ ขอให้มันเป็นเกี่ยวกับ Cinematic ของ Ruination เฉยๆก่อนนะในคลิปนี้ แต่เอาเป็นว่าหลังจากนั้นครับตัวของ Ruined King เนี่ยก็ได้โชว์เทพนะในการวาร์ปเข้ามาหา Senna เลย พร้อมกับการดึงตัวของราชินีครับออกจาก Senna ซึ่งในฉากนี้เองครับที่เรานั้นได้เห็นว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ใน Immortal Bastion ของ Noxus ครับณจุดสูงสุดของป้อมปราการ ที่แห่งนั้นครับมีเหตุการณ์ที่ Black Mist เนี่ยเกิดขึ้นมา ซึ่งตอนนั้นในหัวผมเนี่ยมีความสงสัยมากเลยว่า มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงกัน โอเค เราจะยังไม่พูดนะ แต่ที่แน่ครับคือตอนนี้มันจะแสดงถึงหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นทั่ว Runeterra อย่างใน Immortal Bastion ของ Noxus นะครับก็เริ่มโดนโจมตีแล้ว วิหารของคาม่าตัวของคาม่านี่ก็กำลังลำบากเพราะว่าสู้กับพวกผีดิบอยู่เลย แล้วที่แปลกใจไปมากกว่านั้นครับ คือสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นป้อมปราการต่อต้านเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Runeterra อย่างเดมาเซียเนี่ยก็โดนเวทมนต์เนี่ยโจมตีด้วย คือผมแปลกใจมากๆครับว่าไอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ผมก็มีทฤษฎีที่ผมคิดไว้นะครับอยู่ตอนท้ายด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน แต่เอาเป็นว่าครับในฉากนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกถึงแชมเปี้ยนอีกหลายๆคนนะครับที่อาจจะมีบทอยู่ในเนื้อเรื่องของ Ruined King ด้วย เริ่มจากน็อกซัสครับที่โผล่เป็นที่แรก เราก็จะเห็นตัวของซามิล่าแล้วก็ดาเรียส แล้วก็ที่ไอโอเนียนี่ก็เป็นตัวของคาม่านะตามที่ผมพูดไป แล้วเดมาเซียครับก็คือตัวของป๊อปปี้แล้วก็เวน คือผมต้องขอบอกก่อนเลยว่ามันถือเป็นการวางบทที่ดีมากๆนะครับของ Riot คือโดยเฉพาะตัวของป๊อปปี้กับเวนนะ คือสองคนเนี่ยครับไม่ได้มีบทเลยในช่วงการปฏิวัติของไซรัสและในเนื้อเรื่องช่วงนี้ตัวของทั้งคู่เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วด้วย การที่พวกเขาทั้งคู่เนี่ยโผล่มาใน cinematic นี้ก็อาจจะหมายถึงว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมีบทสำคัญในบทนี้หรือเปล่า และในส่วนของคาม่าเองก็ใช่ครับ เพราะว่าตัวของคาม่าเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีการกล่าวถึงในเนื้อเรื่องนะ ไออีเวนท์ที่เกิดขึ้นใหญ่ๆนี่ก็คือเรื่องของเซตนะครับ คาม่านี่ก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้องด้วย ส่วนตัวของซามิล่ากับดาเรียสนี่ก็ไม่ได้มีไอเดียอะไรนะครับ เพราะว่าพวกแกทั้งคู่เนี่ย พวกเขานี่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเด่นในช่วงนี้นะของน็อกซัสเนี่ย แต่เอาเป็นว่าจนน้อยจนน้อยครับ เราก็ได้เห็นถึงพลังบางอย่างที่รูนคิงนั้นสามารถทำได้ นั่นคือระหว่างที่ดาเรียสต่อสู้ครับ พลังของรูนคิงเนี่ยได้เข้าไปควบคุมของดาเรียสทำให้เขาเนี่ยเกิดมงกุฎขึ้นที่หัว แล้วก็มี แสงแบบเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางอก นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งพลังของรูนคิงนะครับที่ได้มีการเคยกล่าวไว้ในเนื้อเรื่องว่ารูนคิงเนี่ยสามารถช่วงชิงชีวิตของคนได้ และในฉากต่อมาครับจะเป็นฉากที่ตัวของคาม่าเนี่ยเกือบจะโดนควบคุมแล้ว แต่เธอครับก็สามารถหลุดออกมาจากการควบคุมของวีเอโกได้ ซึ่งนี่ครับเป็นเพราะว่าความจริงแล้วคาม่าเนี่ยคือจิตวิญญาณของไอโอเนียนะครับเป็นอีกหนึ่งจิตวิญญาณของไอโอเนีย ที่คอยปกปักรักษาไอโอเนียแล้วก็นำพลังต่างๆของเธอเนี่ยทำให้ไอโอเนียเนี่ยอยู่ในความสมดุลนั่นเอง ก็รู้สึกไม่ค่อยแปลกใจนะครับที่เธอนั้นสามารถหลุดจากการควบคุมของรูนคิงได้ โอเค ทีนี้ ที่เราเห็นตัวสีฟ้านี่ครับก็คือดวงจิตของราชินี ซึ่งตัวของรูนคิงนี่ก็ใช้พลังของเขาในการดึงออกมาจาก Senna ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนี้ครับก็คือการต่อสู้นัวเนียกันของ2คนนะระหว่างตัวของเวียโก้แล้วก็ตัวของ Senna แต่ดูเหมือนครับหลังจากที่เสียตัวของราชินีไปเนี่ย Senna นั้นจะสูญเสียพลังไปส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับโดนโจมตีไปส่วนหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งนี่อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นจริงนะครับอาจจะเป็นแค่การคาดเดาของผมก็ได้ คือผมคิดว่าการที่ Senna เนี่ยสามารถต่อกรกับความมืดมิดได้ส่วนหนึ่งก็มาจากพลังของราชินี แต่จริงๆแล้วการที่เธอดูเหนื่อยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นเพิ่งโดนโจมตีจากรูนคิงก็ได้นะ แต่ในฉากนี้ครับจะเป็นฉากที่หลายๆคนเนี่ยลองว้าวไปตามๆกัน นั่นคือ Blade of the Ruined King ครับถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งตัว Blade of the Ruined King ครับจะเป็นไอเทมที่อยู่ในเกม League of Legends และก็เป็นไอเทมที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งด้วย แต่ถึงแม้ว่าจะรู้ขนาดนั้นนะครับ พอมาดู detail ของดาบใกล้ๆจริงๆเนี่ย คือเขาเก็บได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็เป็น detail ดาบที่สื่อถึงความบิดเบี้ยว ความโหดเหี้ยม ความเป็นราชามรณะของรูนคิงเนี่ยได้ออกมาค่อนข้างดูดีเลย ถึงมันจะเป็นสีเขียวแต่ในเกมเป็นสีม่วงก็เถอะ แต่ออร่ามันก็ยืดหยุ่นกันได้แหละ ส่วนในฉากนี้นะครับจะเป็น ฉากที่ลูเชียนนั้นได้ใช้ skill ของเขาในเกม ที่มีชื่อว่า Relentless Pursuit ซึ่งจะเป็น skill Dash นะครับ ซึ่งความจริงแล้วนะครับ skill นี้ลูเชียนนี่ก็ใช้หลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง The Game แล้วก็แอนิเมชันเปิดตัวของ Senna เราก็จะได้เห็นพี่แกเนี่ยใช้ skill นี้แทบจะตลอดเลย จนในตอนสุดท้ายนี้นะครับ เราจะเห็นว่ารูนคิงนั้นได้รับตัวของภรรยาของเขาเนี่ยคืนไปที่เรียบร้อยแล้ว คำถามคือเขาจะนำภรรยาของเขาเนี่ยไปทำอะไรต่อ นี่คือเนื้อเรื่องที่เรานั้นต้องรอติดตามกันไปจากอีเวนต์ของเกมในอนาคต แล้วทิ้งท้ายนะครับใน End Credit เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าตัวของ Senna กับลูเชียนเนี่ยก็ได้หนีออกมาจากที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขากำลังเดินทางไปที่บิลวอเตอร์ตามที่นัดหมายกันไว้เลยครับ คือในช่วงนี้นะครับจะเป็นการ มีแบบอะไร detail เล็กน้อยนะที่เขาใส่มา คือที่เห็น Senna เนี่ยลุกลี้ลุกลนนะครับอยากจะตามตัวราชินีคืนมาเนี่ย เพราะว่าใน short story เรื่องไถ่บาปนะครับตัวของ Senna กับราชินีเนี่ยถือเป็นตัวแปรสำคัญในการทำให้ Shadow Isle เนี่ยกลับมาเป็นเกาะแห่งสวงสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง ส่วนในตอนสุดท้ายจริงๆนะครับมันก็สุดท้ายมาบ่อยแล้วเนาะ <laughs> คือในตอนสุดท้ายจริงๆนะครับเราจะได้เห็น แท่นศิลาบางอย่างครับที่เหมือนว่าจะเป็นตัวกักเก็บพลัง หรือว่าเป็นตัวปล่อยพลังที่รูนคิงเนี่ยได้ใช้ทั่วรูนเทอร่าจากที่มันเกิดเหตุขึ้นนั่นเอง แล้วที่ผมพูดค้างไว้เมื่อกี้นี้นะครับว่า ทำไมเวทมนต์ของรูนคิงเนี่ยมาถึงกระจายไปทั่วรูนเทอร่าได้ สื่อกลางของมันก็อาจจะเป็นตัวของแท่นหินที่มีสัญลักษณ์แปลกๆเนี่ยแหละ คำถามต่อไปคือไอ้สัญลักษณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันมาได้ยังไง แล้วทำไมในดินแดนที่ปลอดเวทมนต์อย่างเดมาเซียเนี่ยถึงมีมันและมันก็สามารถส่งผลวิเศษได้ คืออันนี้เป็นทฤษฎีของผมนะครับ แล้วก็ไม่สามารถไปใช้ยืนยันอะไรได้นะ ผมมีความรู้สึกว่าแผ่นหินเนี่ยครับ น่าจะมาจากสงคราม Rune War คือต้องบอกก่อนว่าไอเนื้อเรื่องของ Shadow Isle เนี่ยที่ Shadow Isle นั้นเปลี่ยนเป็น ไอ Blessed Isle เป็น Shadow Isle เนี่ยมันเกิดก่อนที่สงคราม Rune War จะเกิดขึ้นนะครับ มีโอกาสหรือเปล่าที่ตัวของ Ruined King หลังจากที่กลายตัวของเวริโก้เนี่ยหลังจากที่กลายเป็น Ruined King ก็ได้ไปตีกับทั่วโลกรูนเทอร่าเลย คล้ายๆกับมอร์เดไคเซอร์แต่ว่าพอเขาแบบไปโจมตีเมืองนู้นเมืองนี้เพราะว่าปกติแล้ว Ruined King นี่ก็ค่อนข้างเป็นราชาที่ค่อนข้างคลั่งสงครามนะครับ ก็ได้สั่งให้พลทหารเนี่ยไปโจมตีเมืองนู้นเมืองนี้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะกลายเป็น undead แล้วแหละ คือมันมีโอกาสที่ Ruined King เนี่ยจะไปตีทั่วรูนเทอร่าแล้วก็ได้ประทับตาของเขาไว้ ทำให้ในปัจจุบันครับตอนที่เขาเนี่ยได้ตื่นขึ้นมา พวกตาพวกนี้ครับก็ได้ส่งผลแล้วก็พวกเวทมนต์ของ Ruined King เนี่ยก็ได้กลับคืนมาควบคุมรูนเทอร่าอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นเพียงทฤษฎีที่ไม่สามารถอ้างอิงอะไรได้นะครับ แต่ก็เป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างน่าคิดเหมือนกัน ถ้าเกิดมันเป็นจริงเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเนื้อเรื่องของพวก Rune War เนื้อเรื่องของมอร์เดไคเซอร์หรือว่าเนื้อเรื่องของ Shadow Isle เนี่ยอาจจะมีการขยายเพิ่มเติมเลยก็ได้ อ๋อส่วนเหตุผลที่ผมรู้ว่าไอ้ Shadow Eye เนี่ยมันเกิดก่อนRune War นะครับ เพราะว่าเป็นคำพูดจาก story ของโซอี้นะ คือใน story ของโซอี้เนี่ยก็ได้มีการเรียงไทม์ไลน์นะครับว่า มอร์เดไคเซอร์เกิดก่อน Shadow Eye เกิดหลัง แล้วค่อยเป็น Rune War อะไรประมาณนั้น ก็ต้องรอติดตามในอนาคตนะครับ ว่าสิ่งที่Riot นั้นปูมาอย่างแสนยาวนานเนี่ย มันจะจบลงอย่างไร และในคลิปหน้าครับ MasterNova ของเรานั้นจะมาพูดถึงเหตุผลที่ Ruined King ออกมาปรากฏตัวทำไมเขาถึงโผล่มาทางที่ในเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่เคยได้มาออกคำสั่ง ไม่เคยออกมาฆ่าผู้คนด้วยตัวเองเราจะมาพูดคุยกันในคลิปหน้าเนี่ยแหละครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากที่รับชมนะ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ MasterNova ของเรานั้นมีระบบ Membership แล้วนะ ในนามของ Cosmic Realm สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราได้นะครับ ในราคาที่ถูกแสนถูกเลย ในภายหลังสิทธิต่างๆของ tier พวกนี้จะมีการปรับเปลี่ยนไปในอนาคตนะครับ ขอบอกก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to bring her back เอาใจช่วยพวก Senna กันดีกว่าครับ